สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกๆคนนะคะ วันนี้นะเก๋ก็ไปเก็บเห็ดมานะ แล้วก็รีบๆตอนเช้า เดี๋ยวนี้ตอนเช้าอากาศก็เริ่มหนาวแล้วนะคะอ่าสวัสดีอย่างเป็นทางการนะคะเพื่อนๆ ก็วันนี้ไม่มีอะไรมาก เพียงแต่เราก็อยากจะมาเล่าเรื่องตอนสถานการณ์โควิดตอนนี้เนาะ แล้วก็มานั่งทำความสะอาดเห็ดที่เราไปหามานะคะ นี่เลยค่ะชมกันอืมอยากจะให้ดมได้กลิ่นนะคะ นี่นี่นี่เห็นไหมเอ่ย สวยมาก หอมมากค่ะ อ่ะ เรานะคะ ขอฝากช่องด้วยนะคะ เก๋Wannapa ค่ะ แล้วก็ตอนนี้เราก็กำลังจะมาทำความสะอาดเห็ดเนาะที่เรา วันนี้นะคะเห็ดรวมนี่จะเป็น อันนี้ก็หอมเหมือนกัน สวยมากค่ะ อืม ดอกเกเบลเลอร์เลย อืม มีแต่ดอกสวยๆ ดอกเล็กๆก็มี นี่ไง ดอกเล็กๆก็มี มาทำความสะอาดเมาส์มอยเนาะ ไม่ได้มีอะไรมาก เดี๋ยวทำความสะอาดเห็ดเนาะ นี่ พอดีเนาะ ก็ไปทำแปลงหายในป่านะคะ แปลงทำความสะอาด นี่ทำความสะอาดเห็ดแล้วก็เราก็จะได้เอาหั่นแล้วก็เอาแช่ช่องแข็งเนาะ แล้วเอาไว้ทำทำอะไรอ่ะ จะเอาไว้กินหน้าหนาว อากาศตอนนี้เริ่มหนาวแล้ว แล้วก็โควิดตอนนี้ก็เริ่มรุนแรงขึ้นอีกแล้วนะคะ รอบสอง โควิดรุนแรงรอบสองนี่ก็ทุกคนก็ระวังตัวกันด้วยเนาะ รักษาสุขภาพนะคะ รักษาสุขภาพ อืม หอมค่ะ อย่าปิดแต่ เดี๋ยวลูก เดี๋ยวคุณแม่ไป เดี๋ยวไปช่วย เดี๋ยวทำความสะอาดเห็ดก่อนนะ ลูกสาวจะเอาอะไรหนอ คุณแม่ก็จะทำความสะอาดเห็ดอยู่ เดี๋ยวคุณแม่ไปลูก อ๋อ โอเค โอเค เดี๋ยวไปแล้วค่ะ เดี๋ยวไปช่วย นี่ค่ะเห็ดที่เราทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ มันก็จะมีสวยบ้างไม่สวยบ้างนะคะ นี่ก็จะเป็น ตัว อะไรมันกัดไปนะคะ เดี๋ยวเราก็จะตัดทิ้งนะคะ นี่สวยๆก็มีไม่สวยก็มี อันนี้อยู่ในตะ ในตะในตะ ตะกร้าของเราอีกหน่อยนึง เดี๋ยวเราก็จะมาทำความสะอาดให้หมดนะคะ นี่ เดี๋ยวมาทำความสะอาดให้หมด นี่เลยมีเห็ดอะไรก็ไม่รู้ นี้แบบนี้เขาเรียกว่ามาโรนี่ อันนี้ก็กินอร่อยนะคะ นี้เขาเรียกว่า ที่นี่เขาเรียกว่า Steinpilz นะคะ ก็คือเห็ดผึ้งหวานของเรานั่นเอง แล้ว นี้ไม่แน่ใจนะคะว่าภาษาไทยเขาจะเรียกว่าอะไรนะ แต่ที่นี่เขาเรียกว่า Spice Pilz ก็คือ เห็ดเอามาทำกับข้าวกินได้นี่แหละ <laughs> มีมีเห็ด แม่มดมาหนึ่งอัน นี่เลยดูสิคะเห็ดแม่มด มองเห็นไหมเนี่ย เนี่ยค่ะเห็ดแม่มด ถ้าเกิดว่า ไปขูดมันเนี่ย แล้วมันก็จะเป็น รอยขึ้นมาทันทีเลยอะ เป็นรอยเห็นไหมคะเนี่ย รอยที่เล็บไปขูดมันอะมันก็จะ เหมือนเป็นสีเลือดนะคะ ดำเลย นี่เป็นแบบนี้ โอเคนะคะ เก๋ฝากช่องของเก๋ด้วยนะคะ ถูกใจกดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะ แล้วเดี๋ยวเอามาครั้งหน้าเดี๋ยวจะมาเม้าท์มอยใหม่หรือว่าจะ เอาคลิปอย่างอื่นมาโชว์นะคะ ไปแล้วค่ะ จบภาพด้วยเห็ดสวยๆที่เราไปหามาวันนี้นะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ